Science at Home น้องๆครับ มีใครเคยสงสัยไหมว่า กลิ่นที่เราสูดดมเข้าไปทุกวันนี้มาจากไหน และมันคืออะไร ไปทำความรู้จักกับกลิ่นกันเลยนะครับ กลิ่นถือว่าเป็นสสารชนิดหนึ่งในสภาวะก๊าซที่ไม่สามารถจับต้องได้ ไม่สามารถเห็นรูปของกลิ่นได้ และสามารถรู้จักได้ด้วยอวัยวะรับกลิ่นเช่นจมูก ปริมาณของกลิ่นที่ก่อให้เกิดการรับรู้ได้นั้น จะต้องมีความเข้มข้นของสารที่มากพอ ให้จมูกหรือเครื่องมือตรวจจับ สามารถรับรู้ได้ถึงกลิ่นนั้นได้ ส่วนที่เราได้กลิ่นนั้นก็เพราะเมื่อเราสูดดมอากาศเข้าไป ไอของโมเลกุลสารนั้นจะเข้าไปในโพรงจมูก พร้อมกับอากาศ และไปสัมผัสกับต่อมรับกลิ่น ซึ่งอยู่บนเส้นประสาทรับกลิ่น เซลล์รับกลิ่นนี้นอกจากจะสามารถแยกแยะกลิ่นต่างๆ ได้แล้ว ยังจะทำหน้าที่ขยายสัญญาณ และก็ส่งไปยังสมอง เพื่อนำไปเปรียบเทียบและแยกแยะให้เรารู้ว่ากลิ่นนั้นเป็นกลิ่นของอะไรต่อไป